อะไรครับผมก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vanon clip นะครับผมโดยในวันนี้เนี่ยผมจะเอาเจ้า Lamborghini Gallardo คันนี้เนี่ยมาขับให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ นี่เราขับแบบกระบะซิ่งมาหลาย อี พี แล้วเนาะรอบนี้เอาเป็นรถซุปเปอร์คาร์กันบ้างเนาะเออคันนี้เลยนะฮะ ฟังเสียงรถครับผม โอ้โหยังสุดไม่ได้ขับรถแบบนี้มานานมากนะฮะ โอ้โห เจ๋งจัดครับผมเจ๋งจัดมาดูกันที่ภายในรถกันดีกว่าเนาะ นี่ภายในรถจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้โห โคตรตึงอ่ะทุกคนตึงจัด โอ้โหเสียงโคตรเพราะนะฮะเพราะปริ้งมากเลยครับผม มาเดี๋ยวเราลองขับกันเลยดีกว่านะครับผม อุ้ยใส่เกียร์กระปุกไม่ได้นะครับผมผมชินแน่ต้องใช้ paddle shift ตรงนี้เนาะ มา เกียร์หนึ่งครับผมโอ้โห โคตรหลังติดเบาะแรงจัดเมื่อกี้เหยียบเบาๆโคตรแรงเลย โอ้โหทุกคนดูดิ เปิดไฟหน้านิดนึงครับผม เกียร์สองไปเลยครับผมมาเรามาลองมุดกันใน map เอ่อทางด่วนญี่ปุ่นนี่แหละเนาะ แรงเกิน โอ้ย ไม่เคยขับรถแรงๆอย่างนี้มานานแล้วนะฮะ โอ้เกียร์ห้ามาแล้วทุกคนตอนนี้ แรงจัดเลย สองร้อยเจ็ดสิบอะทุกคนดูดิ ไปเกียร์หกเลย แรงมากๆครับทุกคน ว้ายชน โอ้ชนมั่วตัวไปหมดครับผม โอ้ตอนนี้ข้างหน้านี่เรายับเยินไปหมดแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรยังขับได้อยู่นะครับผม วิรถแพงๆนี่เขาแบบแกร่งมากๆเลยนะ ชนขนาดเมื่อกี้ชนหนักขนาดนั้นยังไม่เป็นไรเลยนะยังขับได้อยู่เลยนะฮะ แค่ข้างหน้าเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> อึ๊บโอเค ด้านหลังยังสวยอยู่ก็โอเคนะฮะ โอ้โห หลบหน่อยพี่หลบหน่อย วายชนไปอีกแล้ว โอ้โหลูกพี่เขาแรงจริงๆเลยทุกคน ดูดิ แรงมากๆเลยคันนี้เนี่ย โอ้เกียร์ห้าไป ไฟหน้าเราดับไปแล้วเนาะมองทางไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้ วายชนวายมืดตึ๊ดตื่นรถอะไรมันวายจมแมปไปแล้ว <laughs> ทุกคน รถเราหายไปนะฮะโอ้โหอยู่ในใน อยู่ในพื้นดินแบบนี้เลยนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอเริ่มใหม่อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ อ่ามาแล้วนะครับผมทุกคน นี่เลยนะครับผมผมเปลี่ยน map ด้วยนะฮะรอบนี้เปลี่ยน map เปลี่ยนสีรถด้วยเนาะก็มาอยู่ใน map ประเทศไทยนะครับผม map ปั๊มปตทของพี่อาร์มการาดนั่นเองนะฮะ นี่เลย Lamborghini สีแดงแบบนี้เลยครับผมอ่า โคตรตึงตึงจัดตึงอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับผมมา ลองขับกันเลยเนาะ เกียร์หนึ่งไปเลยครับผมออกตัวแล้ว โอ้โหแรงจัดเลยขอวนสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห drift ไหม drift นะเนี่ยเมื่อกี้ drift นะเนี่ย เฮ้ยผม drift ผม drift ได้เหรอไม่เคย drift ผมขอลอง drift สักสักรอบหนึ่งแล้วกันนะเมื่อกี้เหมือนจะ drift ได้เนาะ เอาใหม่ เออมันก็ไม่ drift อะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ ใช่ไหมไม่ได้ drift อะไรขนาดนั้น ยัง drift ไม่เป็นครับผม ยัง drift ไม่เป็นเลยอุ้ยเกือบได้เกือบได้ทุกคนเกือบได้ เฮ้ยเกือบได้นะเนี่ยขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เริ่มเพลินละเริ่มเพลินละ อึ๊บ ไม่ได้ไม่ได้ละเราไม่ได้ละ <laughs> มั่วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ฟุกครับผมไปกันต่อไปลงสนามกันเลยดีกว่า ว้ายมือมือ <laughs> เกียร์สองไป เกียร์สาม อือหือสีแดงแบบนี้โคตรสวย เออน้องกระทิงดุเขาต้องแบบแดงๆแบบนี้นะแดงๆแบบดุๆนะฮะ โอ้โหล่วงแมปไปแล้วโอ้โหถลายไปเลยครับผมถลายไปเลย วาย ล่วงแมป <laughs> โอ้โหกลับมาใหม่เลยนะครับผมมา เมื่อกี้ไปทางซ้ายไม่ดีไปทางขวาดีกว่านะฮะ ลงสนามไปนะครับผมโอ้โหไม่ค่อยชินแล้วรถแรงขนาดนี้นะฮะ เกียร์สองไปเลย สามไปต่อ เบรกก่อนเบรก เราต้องยูเทิร์นกลับนะฮะเพราะว่า map นี้ สุดแค่ตรงนี้ครับผมโอ้โห ทุลักทุเลจัดเลยครับผม โอ้โหไม่เคยแบบขับรถแรงอย่างนี้มานานแล้วนะฮะ โอ้โหจะอยู่เลนไหนกันแน่เนี่ยฮะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะไอ้หนู ไปต่อ มา มาดู top speed ดีกว่าว่าคันนี้จะได้ top speed ที่เท่าไหร่ครับผม นี่สองร้อยกว่าแล้ว ทางโค้งด้วยรอดไหมเนี่ยรอดไหม ไม่รอดครับผมร่วง map ไปแล้วแต่ยังขับได้อยู่นะฮะ ต้องเบรกด่วนครับผมไม่งั้นตก map โอ้แรงเกินไปคันนี้แรงเกินไป โอ้แรงจัดอะ เออเออโอ้โห โอ้โหมันดุจริงๆนะครับคันนี้เนี่ยโอ้โหรถขวัญใจใครหลายๆคนนี่มัน ดูทรงพลังจริงๆนะฮะ โอ้โหไม่ไหวเลยเมื่อกี้นี้ นะครับ ผมก็พยายามคุมรถอย่างเต็มที่แล้วนะ ผมก็ พลาดพลั้งตลอดครับผมห้ามใจตัวเองไว้ไม่อยู่นะฮะ มันเสียงแบบมันน่าเหยียบมากอะคันนี้ ดูเสียงมันดิทุกคน เสียงมันน่าเหยียบจัดเลย แต่เบรกเบรกจริงมันอยู่หนึบมากเลยนะเบรกมันเนี่ย เห็นไหมดูนะ เกียร์สามไป โอ้ใส่เกียร์แบบ เพลินอะคันนี้ใส่เกียร์เพลินเลยอะ <laughs> อึ๊บ โอเคไปเดี๋ยวเราไป map สุดท้ายกันเลยดีกว่าเนาะ มาลองดูความเร็วสูงสุดของเจ้าคันนี้ดีกว่าว่าจะได้ความเร็วสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับในสนาม drag นั่นเองเนาะ ผมยังคิดไม่ออกเลยเนี่ยว่าจะเอาคันนี้เนี่ยไปแข่งกับ คันไหนนะฮะเพราะว่ามันดูทรงพลังมากๆเลยนะฮะ แต่ผมคิดออกอยู่อย่างหนึ่งครับผมผมอยากเอาไปแข่งกับกระบะซิ่งนะฮะกระบะซิ่งที่แรงที่สุดใน ช่องของผมนะครับผมก็คือเจ้า Isuzu Dragon นั่นเองนะครับผมมา เจ้ากระทิงกระทิงแดงคันนี้เดี๋ยวเอาไปแข่งกับเจ้ามังกรทองก็แล้วกันนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยกันดีกว่านะครับผม อ่าเข้ามากันใน map drag แล้วเนาะนี่ผมเอาเจ้าแลมโบสีแดงแบบนี้นะครับหรือว่าเจ้ากระทิงแดงที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนาะเอามาแข่งกับเจ้า Isuzu Dragon นะครับเจ้ามังกรทองของเรานั่นเองนะครับที่แต่งเป็นรถ drag ที่แท้ทรูนะฮะ โอเคมาดูกันเลยนะครับรถ drag ที่แท้ทรูกับรถ Lamborghini แบบเอ่อซุปเปอร์คาร์แบบนี้เนี่ย ใครจะแรงกว่ากันนะฮะมาลองดูกันครับผมเตรียมตัวครับผม อย่างไปเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ได้ไหมเกียร์สามอุ้ยแดกเข้าไปแล้ว มังกรทองเข้าไปแล้วอะโอ้โห มังกรทองอย่างเร็วเลย โอ้โห ไปแล้วเกียร์ห้าเราได้สองร้อยกว่าๆเขาแรงกว่าเราอื้อหือควันดำปื้ดเลยอ่ะของเขาอะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเราแพ้กระบะนะฮะทุกคน <laughs> เราเราแพ้กระบะได้ไงฮะ อย่าให้เสียหน้า Lamborghini ดิ Lamborghini นะฮะ โอ้โหดูราแคนดูราแคนนะฮะ โอ้ยพลาดครับผมพลาด มาดูช็อต replay กันดีกว่านะครับผมว่าเราพลาดตอนไหนฮะ ว้ายคว่ำไปแล้ว <laughs> มาดูช็อต replay กันเลยครับผม นี่นะครับในช็อต replay ของเรานะครับเราฝั่งซ้ายนะสีแดงแลมโบแบบนี้นะครับส่วนเขาฝั่งขวานะครับผมนี่หน้าดำๆแบบนี้นะครับอีซูซุดราก้อนแดกเนาะ โอเคนะฮะยังไม่ออกตัวครับผม มาเริ่มละตอนนี้เริ่มเบิ้ลแล้วบึ้นบึ้นแล้วเห็นไหม เริ่มจะเบิ้ลเครื่องแล้วนะครับทุกคนมาแล้วโอ้โหยกหน้าเลยของเขานะ ดูดิแรกๆมาเหมือนจะเสมอกันอยู่นะ พอไปสักพักเกสามเกสี่เท่านั้นแหละเราโดนเขาแซงยาวเลยนะฮะโอ้โห จบเลยครับผมจบเลย นี่แต่ก็ยังสวยหล่ออยู่เหมือนเดิมนะฮะเออ อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับในคลิปนี้เนาะถ้าใครชื่นชอบอย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง vanon clip ของเราด้วยนะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ